เอาละครับ วันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Seven Days to Live แบบนี้เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับเอาชีวิตรอดในป่านะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง ไปดู โอ้ตื่นเช้าขึ้นมา เป็นวันที่สดใส เฮ้ย อะไร เดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้ เหมือนว่าเราต้องเอาชีวิตรอดให้ครบเจ็ดวันนะ ดูซิดูซิมีอะไรบ้างกันส่วนนี้ก็คือนาฬิกา แล้วก็ปืน โอเค โอเค เอ่อ ไปไปกัน เฮ้ย อ้าว ต้องซื้อ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไม้ไม้ไม้เก็บไม้ไม้ไม้เราอาจจะได้เอาไว้ใช้สร้างอะไรสักอย่าง ดูสิเวลา เหลืออีกสามนาทีไปชิวๆเก็บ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 มาดูสิเหมือนว่าเราจะมีหลอดอาหารด้วยนะ มีอะไรบ้าง quest คือ Harvest a berry bush เก็บเบอร์รี่แล้วก็สร้างอะไรสักอย่าง โอเค ได้ได้ได้ เก็บมาได้ไหมเก็บได้ ต้นเบอร์รี่หรือเปล่า ใช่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 ต้นเบอร์รี่ ต้นเบอร์รี่ เอาไว้เป็น อาหารได้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อซ่อมไม่ได้ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ทุกคน เงียบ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 กวาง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  เออขอโทษนะเจ้ากวาง อืม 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 อันนี้เก็บไว้ เราจำเป็นจริงๆ เก็บแล้วเก็บได้เก็บได้ โอเค ชิวๆ อืม โอ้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 ไม้ทับใจเบอร์รี่ อืม เฮ้ยเลยห้าสิบเก้าวิ เราต้องเตรียม เชื่อ เก็บ คุณ มันเริ่มมืดแล้ว แล้วเอาเลยการสร้างแล้ว มีอะไรบ้าง โอ้ ผมจะสร้างเป็น อ่ะแคมป์ไฟแล้วกัน เออเอาอะไรอ่ะ เอา เอา เอานอนอัตโนมัติ ค่ำไหนนอนนั่น อ๋อทำไมไม่เห็นเลย อะไรอ่ะ โอ้มีมือ โอ้ย อุ้ยสว่างจ้าเลย เอาไว้ตรงไหนดี เสร็จ ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรให้หาบ้างไอเทม มีเป็นเหมือนชุด เกม เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มีคนดู ไปคนเดียวซะด้วย โอ้ย ไม่มีอะไร เลย นาทีกว่า อืม อืม เลยเฮ้ย สัตว์ มีอยู่สิบสาม ทำอะไรได้บ้างอันนี้ไม้ เป็นอันใหญ่ ว้าว นอนเลยเหรอพี่ เช้าวันที่สอง โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไร อะไรอ่ะ ฮะ โอ้ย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  เก็บมา ก่อน ก่อน แล้ว ดูก่อน โอ้ กันอะไรได้ โอ้แกติดยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหน่อย เออเดี๋ยวดิเราต้องไปตัดไม้นี่หว่า ไม่ได้มาสร้างบ้าน คนขวาง โอ้โห ใจเย็นไปไปใจเย็นก่อน ด้วย เอ้ย อุ้ย ตึงโป๊ะตึง น่าจะเข้าได้นะ เดี๋ยวพอ สอง เฮ้ยไม่เห็นหัวตัวเองเหรอ หัวหาย คืนนี้เราจะปิ้ง มาเรียบร้อยหิวมากเลยอุ้ย อุ้ย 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 อะไร โอ้โอ้ อุ้ยมันหายใจลดต้นคอเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยวางวาง ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ อุ้ย มาอีกแล้ว โอ้โหชักกระตุกโอ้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 เต้นเต้นโอ้เวง โอ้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 ไม่ต่างจากโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย หายทั้งแผ่น ถึงโป๊ะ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 มา มาหัวโอ้ย เริ่มหนาวแล้วมันเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยว เอาเอาไปก่อน เดี๋ยวกินแล้ว ตอนนี้เรามีอาหารเพียงพอแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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 วิ่งไปวิ่งไป โอ้ยเหนื่อยจังเลย สามนาทีไป เดี๋ยวในช่วงเวลาสามนาทีนี้ผมน่าจะตัดไม้อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้ว สกิป อาจจะไปเฮ้ยนี่มันหนาวด้วยว่ะ คืนนี้มันหนาวอ่ะ ไม่ได้แล้ว เออมี เออเออเอออะไรอะไร เป็นไร มันเริ่มมืดแล้ว เพิ่งไปตัดได้นิดเดียวเอง เดี๋ยวเราจะมาสร้าง กำแพง สร้างตรงนี้ครับ วันโอ้ย เรียบร้อย โอ้ย วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืมนับ เออไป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 เออ โอ้ เก่ง เก่งด้วย โอ้มา มาว่ะ อี ทำส่งเดิน สอง หนึ่ง เออ ไม่มีหัวอีกแล้ว เกมบั๊กหรือเปล่า อ่า มาอีกแล้ว วันนี้วันที่สาม เหลือแต่ประตู เออมามา ตั้งสักหน่อย นี่ ไม่ก่อนประเดี๋ยว อย่างเงี้ย เดี๋ยว เอายิงโอ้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 มันตรงนี้เข้าไม่ได้ก็แบบ เอาไหม แปะตรงนี้ไป โอ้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  เรา อีกสองนาที เฮ้ยดูเหมือนว่าวันนี้ฝนมันจะตกด้วยนะดูดิ เหมือนว่าตัดไม้ก่อน เหลือเวลาอีกนาทีกว่าวะ เดี๋ยวใจเย็นนะ เนื้อกวาง โอเค กินไป น้ำน้ำ อะไรอ่ะ โอ้ย อืมมืดแล้ว นี่กินเนื้อกวาง ตรงนี้เลยมันจะได้อบอุ่นร่างกาย อันนี้ มีอะไรครับ มีแค่สามกล่องได้แค่อันเล็กกับ ที่นั่งนะ ไม่มีประโยชน์ เฮ้ยมีอันนึงด้วย ไว้สำรองแล้วกัน ไปคลิกแล้วโอ้ย เอาไว้ตรงนั้นแหละ เอาไว้ ใจเย็นนะโอ้ย แม่งเลย กัน โอ้ย มันตีโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นกเหรอ กาเหรอ อีกสามเองโอ้โนโอ้โนโอ้โน โอ้โนไม่ดีแล้ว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  เฮ้ยโอ้ย อีบินมาด้วยว่ะเราอยู่ข้างบนก็ไม่ปลอดภัย เราต้องจัดการมันให้ได้นะไม่งั้นเราจะตาย ตาย เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอประมาณนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า